ขอบคุณสำหรับ ทุกออเดอร์ที่สั่งแพทเทิร์นแม่ดีนะคะทุกคน ตัดแพทเทิร์นชุดเด็กค่ะต้องการแพทเทิร์นชุดเด็ก จะไปตัดขายนะคะ ก็ติดต่อมานะคะ ตัดทุกแบบ เราทำแพทเทิร์นให้ได้ทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าไหมผ้าฝ้าย หรือว่าชุดแฟชั่น ที่เขาขายกันสำหรับคนที่อยากจะตัดเสื้อผ้าขายแล้วหาคนทำแพทเทิร์นไม่ได้นะคะ ก็ติดต่อเรามานะคะ ราคากันเองค่ะ100 200 300แล้วแต่แบบเลยเนาะแล้วแต่ความยากง่ายเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะให้มันอยู่นานๆนะคะ ก็ไปก๊อปปี้กับกระดาษชาร์ตสีขาวเอาไว้นะคะ อันนี้คือเราจะใช้กระดาษสีน้ำตาลทำไปให้เนาะ เพราะว่ามันส่งไปรษณีย์ง่ายกว่า เวลาเราส่งไปรษณีย์ไปให้เราก็สามารถพับพับพับใส่ถุงได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้มันอยู่นานๆ ก็ไปก๊อปปี้ใส่กระดาษชาร์ตสีขาวห้อยเอาไว้นะคะ ซื้อครั้งเดียวคุ้มตัดได้หลายร้อยตัว พันตัวนะคะ แล้วแต่ว่าจะทำน้อยทำมากเนาะ ใครที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ ช่วงโควิด-19 นะคะ ก็เข้าไปเรียนในช่อง YouTube ของแม่ดีนะคะ เรียนเพิ่มความรู้จากสิ่งที่เรามีอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นเนาะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเรียนก็ ให้มาสั่งแพทเทิร์นกับแม่ดีได้ ถ้าเกิดอยากจะตัดขายนะคะ ถ้าเกิดทำเลดี ก็ขายได้เลยเนาะ อีกหน่อยเขาก็จะเปิดตลาด ถ้าเกิดใครมีหน้าร้านนะคะ ก็ตัดขายหน้าร้านได้เลย แม่ดีจะทำแพทเทิร์น ออกมาให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับ หลายๆคนที่สั่งแพทเทิร์นเข้ามานะคะ เดี๋ยวแม่ดีจะรีบทำแล้วก็ทยอยส่งให้นะคะ ไม่นานเกินรอเนาะ สำหรับคนที่สั่งแพทเทิร์นไปแล้วนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือว่าตัดยังไม่เก่งนะคะ ก็ให้ส่ง Messenger มาถามได้นะคะ แม่ดีจะบอกวิธี ถ้าเกิดใคร ตัดยังไม่เก่งยังไม่เป็นนะคะ ก็ส่ง Messenger มา เดี๋ยวเราก็จะสอนวิธีตัดด้วยนะคะ ตัดแบบไหน หน้าผ้าแบบไหนยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าตัดยังไม่เป็น หรือว่าสงสัย ตรงไหนก็ให้ส่ง Messenger กลับมาถามก็ได้ตลอดนะคะ ช่วยช่วยกันไปนะคะ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ขอให้ทุกคน ขายดิบขายดี มีกำไรร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ถ้าเกิดว่า ขายดีแล้วก็กลับมาสั่งแพทเทิร์นใหม่นะคะ คนไหนที่ถนัดขายออนไลน์นะคะ ก็ขายออนไลน์ไม่ต้องเช่าหน้าร้าน ไม่ต้องไอ้นั่นไปก่อนเนาะ ขายในเฟซในไลน์ไปก่อนใน Instagram ไปก่อนนะคะ สำหรับคนที่คิดอยากจะขายเนาะ รับทำตลอดค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าวันหนึ่งเราจะหยุดทำไป เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอาชีพเรามันก็ตัดผ้าหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ติดโควิด-19 งานตัดหน้าร้านก็ไม่ค่อยมีนะคะ เราก็เลย จะมาทำแพทเทิร์นขายให้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจอยากจะขายหรือว่าเอาไปตัดให้แฟนให้ตัวเองนะคะ ให้แคปแบบที่เราต้องการส่งมาทาง Messenger นะคะ อยากได้แบบไหนไซส์ไหน เดี๋ยวเราจะทำแพทเทิร์น ให้นะคะ ทำได้ทุกแบบเนาะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่สอบถามว่าแม่ดีทำหนังสือสอน เกี่ยวกับหลักสูตรหลักนิ้วเป็นเร็วที่แม่ดีสอนไปหรือยังนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้หนังสือนะคะ ที่ตามมาจากช่อง YouTube นะคะ ขอเวลาก่อนเนาะช่วงนี้ยังไม่มีเวลาทำจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดทำเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะ ไปโพสต์บอกในชุมชนของ YouTube เนาะ ตอนนี้ก็ พยายามขีดบ่อยๆนะคะ ขีดบ่อยๆ เดี๋ยวก็เป็น ถ้าเกิดอันไหนที่เราทำบ่อยๆทำซ้ำๆ เราจะจำได้นะคะ ถ้าเกิดนานๆทำทีนะคะ อันนี้มันก็จะลืมไปเนาะ ว่าทำยังไงนะคะ